สวัสดีครับผมก็มาพบเกม douluodalu นะฮะเราจะมาอยู่ในวันที่อัปเดตพอดีเนาะมันจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อยู่สามกิจกรรมนะครับผมก็ ไม่เชื่อว่าเป็นกิจกรรมใหม่แล้วครับผมก็จะน่าจะมี
死亡
การ re-season อยู่สองกิจกรรมแล้วครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยครับผม
或者臣服。
เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกเลยครับผมก็จะเป็นกิจกรรม ทางด้านการยกพล ท้าดวลนะครับผมก็จะมี skin ใหม่เข้ามานะฮะก็คือปูลิงนะครับผมหรือว่าชื่อแกคือไทฐานนะฮะ อยู่นี่มันแกชื่อว่าอะไรผมก็ลืมแล้วนะ <laughs> ถ้าปูไททันป้าผมก็ลืมละแล้วแต่คนเรียกนะครับผมปูลิงหรือไทฐานนะฮะก็มีการปรับเปลี่ยนรางวัลนิดเล็กน้อยนะครับผมก็ เนี่ยมีแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะแจกไม่ผมไม่เคยเห็นมันแจกไส้กรอกนะไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็เป็นการแจกไส้กรอกห้าร้อยนะฮะเมื่อขึ้นถึงปานวิญญาณทองนะครับผมหรือพอขึ้นไปถึง อ่าพรหมยุทธ์ม่วงศักดิ์สิทธิ์ได้สองร้อยเพชรนะครับผมส่วนอ่าระดับราชาวิญญาณเงินเนี่ย ก็พอเรา อ่า re-season ปั๊บมันก็แจกเลยครับผมไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็อ่ารางวัลตอนถึง พรหมยุทธ์อ่าม่วงนะครับผมก็จะมีทางด้านเนี่ยครับผมปูลิงนะฮะ อ่าปูลิงนะเราก็จะได้ตรงนี้มานะครับผม skin ปูแกก็ค่อนข้าง ก็เท่อยู่นะเออก็ดูแบบดีกว่าถอดเสื้ออ่าชีเปลือยนะครับผมเหมือนตอนโชว์หน้าอกนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมผมว่าทุกคนก็อ่าคุ้นชินกันอยู่แล้วนะก่อนจะไปกิจกรรมต่อไปครับผม กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่าอ่าหน้าเดียวแต่สองแบบนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีกิจกรรมหน้าย่อยอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูทางขวาก่อนนะครับผมก็คือแข่งขันสะสมแต้มนะฮะมันก็คือการอ่าลงศึกวิญญาจารย์ธรรมดานั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมีรางวัลอยู่แบบอ่าหลาย step นะครับผม อ่าก็จะมีได้รางวัลจากทางแข่งขันสะสมแต้มครับผมแล้วก็ได้จากสนามรบสุดขีดนะฮะแต่รอบนี้เราจะพูดถึงอ่าแข่งขันสะสมแต้มก่อนนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมเข้าไปเราก็ไปกดสู้กับ เอ ไอ นะฮะก็กดท้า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 เอาครับผมก็ อ่าจะได้รางวัลมานะฮะรางวัลเนี่ยก็จะพอเรากดรับปั๊บมันจะกลายเป็นไอตัวเหมือนเหรียญ เหรียญดับเทียนโตอะไรอย่างนะฮะเหรียญแต้มอ่ะมันไม่มีชื่อเฉพาะนะครับผมเป็นชื่อแต้มวิญญาณนะฮะ ก็พอได้แต้มวิญญาณนั้นปั๊บเราก็จะมาเติมช่องนี้ครับผมคะแนนการแข่งขันนะฮะก็จะมีรางวัล step ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทุกๆประมาณเท่าไหร่นะ อ่าคงไม่ทุกๆหรอกมั้งอ่ะทุกๆหนึ่งพันแล้วกันนะผมอ่าโอเคนะ ทุกหนึ่งพันเนี่ยก็จะได้ของประมาณนี้ครับผมซึ่งดีมากนะฮะนี่จะเป็นกระดูกแกนกลางของสายควบคุมนะครับผมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็คือ อ่าประมาณช่วงต้นปีมั้งอันนี้ต้องเติมเอานะครับผมไม่เติมก็ต้องสุ่มเอานะแบบว่าค่อนข้างลึกอยู่นะถึงจะได้นะฮะแล้วก็มีกระดูก อ่าแกนกลางเวลาขึ้นแสนปีสองแสนปีอะไรก็ว่าไปครับผมแล้วก็แตงล้านะครับผมซึ่งจะเป็นการสุ่มเอานะครับผมก็อ่าผมค่อนข้างมั่นใจเลยครับผมว่าไอ้สามตัวนี้อาจจะไม่ออกครับผมน่าจะมาออกไอ้ชีพจรว่างเปล่านะฮะแต่ก็ผมว่าไหนก็ดีหมดครับผมที่เป็นรางวัลนี้นะฮะ ระหว่างทางก็จะเป็นตั๋ววิญญาณนะครับผมการอัพอ่าอันนี้ก็เป็นอัพไปนะ ผมผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะแต่มันอัพในกระดูกวิญญาณกระดูกแกนกลางนะฮะแล้วก็เป็นดอกไม้เนาะแล้วก็จะเป็นรางวัลซ้ำๆแบบนี้แบบไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆก็จะมีแบบ อ่าช่วงแบบมันสูงขึ้นหน่อยก็จะมีการแบบว่าอัปเดต item นิดนึงก็มีสุ่มวิญญาจารย์นะครับผมเออาร์แล้วก็มีไส้กรอกบินนะฮะ ไปถึงขั้นสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นทางด้านเนี่ยพวกเทพๆนะครับผมเนี่ยดูรางวัลสิ แน่นๆนะฮะถ้าไปถึงนะฮะผมว่าคนทั่วไปอาจจะไปไม่ถึงนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคผมก็สำหรับอ่ากิจกรรมทางนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับผมก็เป็นการสะสมไปเรื่อยนะครับผม มาถึงกิจกรรมสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะผมก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาจะมีหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่าแต่ผู้เล่นใหม่ๆอย่างทางผมเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเพิ่งเข้ามานะฮะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมเคยเล่นตอนสมัยอยู่พันมือห้านะฮะก็ใช้คำว่าโหดครับผมโหดนะฮะโหดสำหรับคนที่พลังอยู่ช่วงท้ายๆหรือขึ้นมากลางๆของเซิร์ฟนะครับผมส่วนคนที่พลังแซงไปเนี่ยก็คงจะง่ายครับผมเรื่อง damage อะไรมันก็ถึงนะฮะ อ่าก็อย่างเซิร์ฟผมเนี่ยอ่า top หนึ่งก็อยู่ราวๆยี่สิบล้านเนาะผมอยู่ประมาณ ห้าหก ล้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างล่างมากอยู่นะครับผมก็เล่นได้ประมาณนี้นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะอยู่อัปปิดมันก็จะเป็นลักษณะของการ challenge ตัวเองเพื่อลงไปสู้มอนนะฮะเราสามารถกดจำลองสถานการณ์นะผมเนี่ยสภาพแวดล้อมจำลองเนี่ยกดเข้าไปปั๊บเนี่ย challenge ตัวเองครับผมมันจะมีการเพิ่ม เอ ที เค Def เอช พี Speed ครับผม อ่ามีการเพิ่มต่างๆนะให้เราอ่านเอานะครับผมนี่ก็คือของที่เราเพิ่มมานะฮะ ยิ่งเรา challenge ตัวเองได้แบบเถื่อนเท่าไหร่ครับผมแต้มที่ได้มายิ่งสูงนะฮะแล้วมันจะมีการแข่งอันดับกันด้วยนะครับผมในอ่าเขตต่อสู้นะครับผม อ่าเขตต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าทั้งหมดมีกี่คนนะ อ่าผมก็ไม่ทราบมีกี่คนนะผมตอนนี้ผมเห็นแค่สี่คนนะฮะ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมซึ่งอันดับหนึ่งถึงสามเนี่ยจะไม่จะจะไม่สามารถโดนอ่าโดนดูรายละเอียดได้นะผมแบบนี้นะฮะอย่างแบบนี้เนี่ยอันดับสี่ขึ้นไปเอ้ลงไปเนี่ยมันก็จะสามารถดูได้ว่าเออใช้ทีมอะไรยังไงอะไรเงี้ย อ่าใช้อะไรไปบ้างครับผมแต่ข้างบนเนี่ย อาจจะไม่มีให้ดูนะฮะเป็นการปิดเป็นความลับนั่นเองนะครับผมเพื่อสงวนสิทธิ์ทางความคิดนะฮะ ส่วนเขตต่อสู้เนี่ยอ๋อนี่อ๋อนี่เขตต่อสู้เหรอ เขตต่อสู้อ๋อผมเข้าใจละอันนี้คือกลุ่มเล็กครับผมกลุ่มเล็กน่าจะมีแค่นี้นะฮะไม่ถึงว่ามีแค่สี่คนนะ อ่ามีแค่สี่คนนะครับผมผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละไม่แน่ใจว่าสี่คนจริงๆไหมนะฮะ เพราะว่ามันเห็นแค่นี้นะมันจะเป็นกลุ่มย่อยให้สู้กันเองนะครับผมแล้วก็มีในระดับเขตครับผมระดับเขตก็คือเซิร์ฟที่รวมครับผมอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยอยู่ปีกการห้านะฮะตอนนี้มันรวมกับปีกการหนึ่งถึงสิบเนาะถ้าผมคิดไม่ผิดนะฮะแล้วก็รวมกับเซิร์ฟเวียดนามไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมก็อยู่ที่อันดับอ่าสิบเอ็ดนะผมเอ้ย สิบสามนะผมตอนนี้นะฮะก็อ่าขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ไหวละ อยากจะขึ้นมากกว่านี้อยู่นะฮะก็ราวๆนี้ผมสำหรับการดู ทางด้านอันดับของเขตการต่อสู้นะฮะแล้วก็มีเรื่องรางวัลครับผม อ่ารางวัลนี้จะเป็นการ challenge ของตัวเองนะฮะเมื่อทำถึงเจ็ดแต้มสิบห้าแต้มยี่สิบแปดหรือยี่สิบสองเนี่ยก็จะได้แต้มทางด้านไอตัวสัญลักษณ์แต้มศึกวิญญาจารย์นะครับผม อ่าแล้วก็มีการแค่ลงสู้ครั้งแรกเนี่ยก็จะได้มาแล้วนะครับผมถึงจะเล่นไม่ผ่านก็ช่างนะฮะ แล้วก็จะมีแบบอ่า challenge แบบเขาเรียกว่าอะไรนะระยะยาวครับผมระยะยาวนี่คือมันจะมีคุณสังเกตไหมว่าจะมีวันที่สองที่สามนะฮะ อ่าเห็นไหมเพราะงั้นมันจะยังไม่จบแค่นี้นะฮะความเถื่อนความนรกเนี่ยมันจะยังกินเราอยู่เสมอนะครับผมในอีกอ่าสัปดาห์หนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะก็กิจกรรมมันทีละห้าวันใช่ปะก็ประมาณครึ่งเดือนนะผมสำหรับสรุปการอ่าแข่งขันทางนี้นะฮะ เนี่ยก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผม ก็ใครไหวก็ลงไปสู้นะฮะ ผมไม่ได้กักทีมนะแต่ให้ดูทีมเลยนะผม อ้าวชิบหายแล้วมันเข้ามาลึกเกิน <laughs> อ่ะให้ดูประมาณนี้ก็พอทีมที่ผมใช้นะฮะ วงแหวนอะไรก็เดี๋ยวผมไม่อยากพูดมากนะผมถ้าเกิดทำจริงๆให้ผมผ่านเกินสิบแปดก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะฮะ เราค่อยบอกวงแหวนทีหลังอันนี้ก็เป็นทีมลักษณะที่ผมใช้นะฮะก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม